สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายกันตอนสวยๆครับ 3 โมงเศษๆ 4 โมงแล้วพี่น้อง นี่คือ วังตอแกครับเพิ่นจัดกิจกรรม ลงปลากันครับผม ปลาก็มีสมควรครับปลาคนก็หลายพี่น้อง เพื่อนๆมาหลายครับ นี่คือ วังตอแกครับลำยาม ยามบ้านสร้างแป้นครับ ลำน้ำยามครับผม โอ้เสียนแหเอาให้กำลังใจทุกคนครับผม น้ำเลิกครับน้ำมันเลิก 3-4 เมตร ทั้งเลิกครับ วังตอแกเฮา เอ้ย พี่น้องก็มาหลายให้กำลังใจครับพี่น้องอ้าวให้มันหมานคู่คนเด้อ มันหมานครับมันหมาน <laughs> คุณน่ะเอ้ย นี่ครับ กำลังใจกำลังใจครับผม มันหมานมันหมานมื้อนี้ นี่คือลำน้ำยามบ้านสร้างแป้นครับ โดยท่าน ผู้นำผู้ใหญ่บ้านพันตรีมังสังครับ พาลูกบ้านจัดกิจกรรม ประมาณนี้ครับ <coughs> สะดุ้งกันหลายพี่น้องม่วนซื่นโฮแซว เลิกหลายครับน้ำเลิกหลาย <laughs> เสียงได้ ไปทั้งพุ่น ห่างแหห่างสะดุ้งครับแหก็มีสะดุ้งก็มี ครับนี่คือลำน้ำยามบ้านสร้างแป้นครับ เพิ่นได้จัดกิจกรรม ลงป่า <laughs> หว่านแหครับหว่านแห ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ หลายพี่น้อง เอาให้กำลังใจทุกคน <laughs> ให้กำลังใจครับ <laughs> ลังไปใส่นอปลาขาวนี่นอ โอนเพิ่นว่าลังขึ้นเทิงมาสั่นลังไปทางไหน <laughs> เอาตาม คาดเดาครับ